สามสิบโล
ไปเขื่อนแล้วอย่าดิ้นอย่าดิ้น เอาเอาห่างก่อนเดี๋ยวเตะกัน เอาเอาลูกขึ้นครับลูกขึ้น
ไม่เหลือ ชาวบ้านเขามา
ไปไป ห้าโล
อยากรู้ อยากรู้ น้ำเปล่าไหมสปอนเซอร์ไหมเอ็มร้อยไหมเอาอะไร
โทษนะครับ
ได้บุญกันนะครับผมปล่อย ปล่อยง่ายของครับ ได้บุญกันได้ครับผม ได้หลายรอบ สปอนเซอร์ร้อยเอ็มร้อย
อ๋อยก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 
ตักเต็มตักเต็ม
ทีมงานเฮา เป็นปลาครับ แง่แหละผู้ใดลองดำบ่ ก็มันมันคือบ่สู้ชีพ ปลาไหม โอ้บ่ได้ ดูมาแล้วของไง เราเอาชะโดไหมปีนี้ น็อกเหรอน็อก
จับตีไม่เลยค่อยค่อยค่อย ล็อกเลยข้างล็อกเลยครับ อันข้างคนนึงว่า หัวหน้าแม็กเข้าไปอยู่ตรงกลางเลย
โอ้ชะโดชะโดชะโด ขาดแล้วชะโด
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็น ตัวนี้ได้ปะ ยกขึ้นเลย
โอ้ชะโด ชะโด โอ้
มาใกล้มันเดี๋ยวเดี๋ยวจะโดน อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้ครับ จับชะโดใส่กระสอบก่อน จับชะโดใส่กระสอบก่อน
ตะกร้ามีสองใบด้วยเหรอ
เจ็ดโล มีตะเพียนใหญ่หนึ่งตัว สี่โล
อ๋อค่ะออมเรียกค่ะ
จะตีไหม อ้าวตีตี ตะเพียนหนึ่งตัว จะเอาเอาครึ่งเอาเต็ม
พี่โน้ของมาแล้ว เดี๋ยวค่อยไปให้พี่แต่ไปเอาให้แล้ว
ตรงรถเข้ามาประชิดก่อนได้ไหม ได้ ใช่ใช่แต่ต้องลงหลายๆคนเพื่อดึงเข้ามาประชิด
ครับผมยุ่งยากง่ายนะหุ่นเอ้า
เดี๋ยวตีเชือกก่อน
เอาจังไดโอ้ยโอ้ย
นี่นี่นี่ตีนเคี้ยเข้าไปตีนใส่ไว้นะใส่ตีนเข้าไปเรื่อยๆเคี้ยเข้าไปเรื่อย
ยกไปเด้อยกไปเด้ออย่าต่อมา
เคี้ยไว้เคี้ยไว้ เคี้ยเคี้ยตีนเขาเคี้ยตีนเขา
เดี๋ยวพอเขามา
เคี้ยเคี้ยตีนเขาไป
อุ้ยเดี๋ยวเบิ้งเดี๋ยวเบิ้งเดี๋ยวเบิ้ง
เดี๋ยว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 เคลียร์ตีนก่อน
โอ้สะดวกไปแล้ว
กินมานั่ง
ยกสูงไว้ยกสูงไว้
ระวังระวังครับหุ่นต่ำครับผมเอาระวังบาดเอา
ตีนเคลียร์ไว้เคลียร์ไว้เอาตีนเคลียร์เข้าไป
เอา เอายัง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 ครับผม
เอาตีนเคลียร์เข้าไป
ยังยัง
เคลียร์ใส่เข้าไป
โอ้ยออกไปครับพี่
ไป
ไปทั้งทั้งทัน
เข้าบนไปเลยครับมันนะ
ไป ไกลแล้วไกลแล้วไกลสุดแล้ว
เข้าบนไปเลยครับ
ทั้งนั้นดันมาแม่ทั้งนั้นดันตีนมาแม่
ดันตีนมาทางนั้นนะ
ทั้งนั้นคือ
ดันดันดันตีนเข้ามาดันตีน
พี่น้องครับผม
มัน
ครับ
เข้ามา
คลองบ่มัน
เอาตีน
ดันตีน
คลองบ่
มาแล้วบาทครับผม
มันมามาตี
ดันดันเข้ามาดันเข้า
นี่การง่ายปลาครับยืนอยู่ซี่นะครับดักเย็นมันหน่อยครับปลาหลายปลาที่ตายครับผม
คนยืนอยู่เชื่อมาดันเขา
เตี้ย
โอ้ยเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
ไม่ มันมามันค่ายังเนี่ย
เบิ้งพี่น้องเบิ้งโอ้ยกระโดดยังย่างยังย่างออกหุ่นทั้งหุ่นเอาเอา เอา
ค่ายัง
โดดไปโดดไป
คือบ่ คือบ่เข้าไป
เดี๋ยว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 
ประตูก็มีบ่ครับ
มันบ่ทันสวด
เอาตีนเขาพันเดี๋ยวเฝ้า เตะเตะเตะเขาเตะเขา
คนอย่าเหยียบวนไว้ล่ะ
พี่น้องเบิ้ง
คนเหยียบวนไว้อย่าเหยียบวนตีนมันบ่ไป
คือ โอ้ยชัดแล้ว ปลาดันแล้วครับปลาดันแล้วครับผม
เดี๋ยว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 
ตีนมาไปตีนมาไป
ตีไม่ใช่ตีไม่
ตีนไง
ตีน เดี๋ยวไป
โอ้โหลอยแห้งป่า
หุ่นทั้งหุ่นครับผมยิงยางยิงยางเลยหุ่นเบิ้งเอาครับ เบิ้งเอาครับผมทั้งหุ่น
ออกเข้ามาทีเดียวไ่ได้เด้งวันเนี่ยมันหลายโพดเด้งวัน
ดันเยอะคนนั้น
อุ้ย
อย่าฟ้าเอาขาวมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปเบิ้งครับผมมันอ่ะโอ้ยโอ้ย เอา เอา เอา
ตีนจะเตะ
ยกตีนเลยยกตีนเลย
เห็นตีนมา โอ้ยตีนมันตูดออกมาตัวน่ะ
ยกยกตีนขึ้นยกตีนขึ้น
ตีนมันขยับมาเลย
อันนี้เป็นโรงเรียนครับผมตั้งเข้าละ
เอาเอาดำดำ
ยกขึ้นยกขึ้นยกตีนยกตีน
เดี๋ยวเดี๋ยวยก
ยก
ดูไปอีกนะดูไปอีกเนี่ย
ยกตีนขึ้น
คนมาพ่อคนมาพ่อ
โอ้ปะคอ
ยกตีนขึ้น
ปะคอปะคอ
ไปแล้วครับอุ้ยคุณได้เอาไปครับผม
ยกตีนขึ้น
เดี๋ยวไปข้างล่างอยู่แล้ว
ขึ้นขึ้นขึ้น
ขึ้นมาไว้วันขึ้นมาปะ
ขาบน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 มามาดิ แน่คนไปออกแล้ว เอาบนมา
ขาบนครับขาบนขาบน
ขาบนขาบนขึ้นเลยขาบนไป
โอ้ปลาชะโด
เอาเพื่อนเอาเพื่อนน่าจะเหยียบไว้
กินเลยกินเลยโอ้ยไปใส่ว่าได้ปลาอะไรครับ
เอามาอีกนิดครับไหม
ขาบนขาบนขาบน
โอ้ ปลาไงออกแล้วกัน ไปเลยไปเลยไป เอา ไม่ไม่จับดูไม่เบิ้งไงงวนก่อน
ปลาบึก
โอ้ปลาบึกไง
สักสองร้อยวะ ปลาบึกเลย
โอ้
ปลาบึกปลาบึก สักสองร้อยโลน่าจะได้
ปลาทุบปลาทุบปลาทุบ อันนี้คือปลากระตักเลยดิ โอ้ยกวนขาดแล้ว โอ้ จับไปหัวหน้านิ้งจับไป
ปลาลักออกนี่เบิด
เสียบตาหมดเลย
ทำขาดนะครับ
มันใหญ่ผลเอาอยู่ครับ
แล้วเดี๋ยวอ่อนคนเราเลยเอาเดี๋ยวเอาขึ้นมาไล่
เอาบักเขียวลากก็ได้หรอกครับนะเดี๋ยวตาเขียวอยู่ เขียวยังบ่ขาดแต่ว่ามัน
แม่งกว่า
เสียบตามาเลย เออ ได้อยู่ครับเมื่อกี้ ใหญ่แห้ง
มันเจ็ดสิบแปดสิบปีแล้วว่าหอดร้อยโล
<laughs> สองก็สองเลยเพียงเลย อันนี้คือการลากปลากระตักเราจะเอาปลาไปทำน้ำปลา
ประมาณร้อยกว่าว่ะ
คุณนะ เงาไปเงาไป ปีนี้เอาชาโดว่างวะน่ะนี่ ปีนี้ชาโดเขาได้เอาขึ้นไปไว้พุ่นคือเก่าบ่
เอาเอาเด้
เอาเตี่ย
เอาตรงนี้ว่าเอาสิดูเอาไปหยุดก่อนครับหยุดก่อนหยุดก่อน
หยุดก่อนหยุดก่อน ใช่แล้วมันมันขาดแล้ว ปลาแปบแต่พยายช่องนะ
ลอยนอก
ปลาแปบ แนวเสียบตัวนั้น เบิ่นปลาแปบเสียบตามาเลยพยายช่อง
โอ้มันแห้งเนาะ
มันตัวใหญ่แห้งครับน้องพยู
ผมว่าต้องแปบเดียว
ไว้เหมือนเดิมครับ
โอ้ยปวด พ่อไปครับ
ไปกันครับ ต้องคำนวณบอกว่าเขาปล่อยลงไปเท่าไหร่ครับนี่ครับลงครับผม นี่ไหลไปข้างล่างนี่แหละลงข้างล่างครับ นี่ครับ นี่แหละ สั่งแล้วก็จุดไปความว่าเขาปล่อยลงไปเท่าไหร่ครับผม
ใส่ผักไว้ดิ
เก้าโล ไม่นะครับ
ไม่ทันแล้วครับ ผมมาเบิ่งปลาบึกใหญ่ครับ ว่าเดี๋ยวขึ้นได้ปะ แม่ตัวนั่นบ่ โอ้ยเปนั้นไม่ได้แล้วนั่น โอ้ ไปล่ะเอากันขึ้นแล้วกันขึ้น นิ่งนิ่งนิ่ง โอ้ ตัวใหญ่แห้งปลาบึก ม้วนม้วนม้วน
พันพันพันวนเลยพันวนเลย
ปลาบึกใหญ่โอ้ ใหญ่มาก
จับหางไว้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  เออ จับหางไว้จับหางไว้ยกไว้ยกไว้เอาขึ้นมาเลยดึงขึ้นมาเลยดึงขึ้นมาเลยดึงขึ้นมาเลย ยกห้อง
เดี๋ยวยังไงครับเนี่ยตัวใหญ่แห้งเนี่ย
ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาเลย
ใจเย็นใจเย็นหมุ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 นวนหมุนวนพันวนพันวนเข้าเร็ว
ระวังเด้อ
พันวนเข้าพันวนเข้าพันเรื่อยๆพันเรื่อย
ใหญ่แห้ง
ใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆ
ๆเอา เอาพันมา พันมาพันเข้าไปพันขึ้นไป
ผมรู้กันรู้กันว่าสองร้อยโลนะ ก็ได้เชือกมาได้ว่าเชือกผูกหางเนาะ
เอาเชือกผูก
เบาๆไปยัง
ผูกหางไหมเรา มีเปลอยู่ค่ะผอ
งานใหญ่แล้ว
เอาวนวนอ่ะ เอาเอา
เอามาซ้อนนี่แก เออเอามาซ้อนนี่เอามาซ้อนนี่
บ่ร้อยสองร้อยมั้งเนี่ย
ปลอดภัย safety มัน ซ้อนมันสองพันอ่ะ ซ้อนหัวไว้ซ้อนหัวไว้
โอ้ใหญ่มาก
ปิดหัวไว้ปิดหัวไว้
ปลาบึกยักษ์
เออปิดหัวสอดใต้เข้าไป
ผมมาเบิ่งปลาบึกใหญ่ครับ ว่าเดี๋ยวขึ้นได้ปะ แม่ตัวนั่นบ่ โอ้ยเปนั้นไม่ได้แล้วนั่น โอ้ ไปล่ะเอากันขึ้นแล้วกันขึ้น เนียงเนียงเนียง โว้
ไอ้กับนิ้วก้อย
ตัวใหญ่แห้งปลาบึก ม้วนม้วนม้วน
พันพันพันหัวเลยพันหัวเลย
ตอนตอน
โอ้โอ้ ระวังนะครับระวังเด้อ
อ่าสองขาละดึงขึ้นเลย
ไหวปะ
ไล่ไปไล่ไปเรื่อย
โอ้ใหญ่ครับ มาสามสี่ปีครับ เพิ่งเห็น ฮะ โอ้ย เสียว ระวัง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 
เอาขึ้นไหมเอาเขาย้ำมาอีกเนี่ยวนไหม
เบาไหมเราเราสอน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 
โอ้โอ้
เราสอนเราสอนเราสอน
เออดึงมาอีกนะเออ
แล้วเราจะเอาลงไหนเนี่ย
ลงทางไหน
โอ้ตาย
เอาไปข้างมา
งานหยาบเลยทีเนี้ย
เออ ไปเขาดึงตัวบนกัน ไงแค่วะ แล้วพอมันฉีกเลย
ด่างสี่สองเถื่อเนาะ
สามเทีย
สามเถื่อเนาะ ประมาณกี่ร้อยโลครับผู้เชี่ยวชาญหัวหน้าเมทัศน์ กระสิบ
โอ้ยไงก็ตัว
ตัวเดียวกันปะครับกับสี่กันเนี่ย
พ่อพ่อพ่อไฟ
เนี่ย
โอ้ย บอสองล้นสองล้นหน่อย สองล้น ปลายังเดือด มาเครื่องมาเครื่องมาเครื่อง
เครื่องก็มีโอ้มีแต่งานหยาบ ขอซ้อมาแล้วเว้ย ใจเย็นเด้อพี่น้อง ใจเย็นเด้อพี่น้องเด้อ อีกรอบนึงคนละ
พี่น้องเจ้าพี่
บ่หน้าเคลื่อนหมด
พี่น้องเจ้าพี่จะได้ปลาตัวนี้เนาะ
พี่น้องโอ้ ว่างสั่นล่ะ ว่านคือเอาไปยังไงนี่ว่าน มึงเอาไปยังไงนี่ บ่ป่าไงเนี่ย มัน มันลงหน้าเคลื่อนทีมงานสู
แยกแยกไว้หน่อยเรียกปากกาแยกไว้หน่อย แยกน้ำหนักนะแต่ปล่อยไป เอาเอาน้ำเข้าหมดนะน้ำเข้าหมดหน่อย
ปลาบึกไง โอ้ ปลาบึกไง
ไม่ไม่ไม่ เอาคนเป็นคนเป็นช่วยช่วย
ใหญ่จริง
เดี๋ยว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 อีกชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง ไปไปเอาที่เลือกไปทางโน้นอ่าโอเคเดี๋ยวจะได้พัน
โอ้ใหญ่มาก ใหญ่มาก สอดใต้สอดใต้ โอ้ เออ ใหญ่กว่าคนเนี่ย ปาด ร้อยกว่าแล้วเนาะจะมาแปดสิบเลยบ่สองร้อยบ่ทีนี้
ช่วยกันยกช่วยกันยกเอาเพลงมาหน่อยเอาเพลงมาโกยปลาตายออก
โอ้ใหญ่แฮะ โอ้ใหญ่ครับ
สองร้อยลูกครับผมพี่น้อง
เออ
เอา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 มันจะได้ไม่ช้ำเดี๋ยวเดี๋ยวปลาบึกครับ
ยกปลาบึกยักษ์ครับ น่าจะบ่ไหวอะ ป่าเลยสิตายก่อน ใหญ่จะหนีออกไปบ่ไหวอะ
เงียบอยู่ว่าเนี่ยเอาเงียบล่ะ ไม่หามน่ะหามไม่
ไม่นาสามนะหลายไม่นะ